เอ่อมีคนถามหลวงพ่อว่า ทำยังไงจะให้มีลูกที่ดีๆเขาบอกงี้ฮะ สามีที่ดีๆบริวารที่ดีๆ จรดเพื่อนฝูงที่ดีด้วยเขาถามหลวงพ่อเนี่ย หลวงพี่จะตอบยังไงครับ
ทำตัวเองให้ดีๆ
ปรับ
แล้วก็ได้ดีเองแหละ แต่ผมตอบแค่นี้แหละ
ใช่ ใช่หลวงพ่อตอบอย่างนี้
เลย
หมายความว่าคือ ตั้งใจให้มีพรหมวิหารสี่แล้วจะได้ไปเอง
อยากได้ของดีเราก็ต้องดี อยากได้คนพูดเพราะเราก็พูดเพราะเข้าไว้ แต่ก็ได้คนพูดเพราะก็ไม่เห็นจะยากอะไร เราพูดไม่เพราะแต่อยากได้คนพูดเพราะเพราะเราไม่มี
อ่า
เราก็เลยอยากได้คนพูดเพราะ เราจะรู้สึกสบายใจบ้างมียังมีคนพูดเพราะให้เราฟังเพราะเราไม่มี ถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่
เวลามีคู่มันจะไม่มีวันที่จะมีเหมือนกันดี ถ้ามีเมื่อไหร่แสดงเป็นได้แค่เพื่อน เป็นอย่างอื่น ไม่ได้ เพราะว่า ใจไม่สามารถที่จะรับเป็นอย่างอื่นได้เพราะว่าความดีของเขารับได้แค่เพื่อน
อืมครับ
ถูกไหมหมอหมอมีเพื่อนอย่างนี้เยอะใช่ไหมล่ะ
มีเพื่อน
แต่เมียไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> นี่ผมผมเป็นพระภิกษุผมตอบมากไม่ได้ครับ
เออ
ทีนี้มีคนถามก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เรารู้ว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็น พระอรหันต์ของลูก ก็มีคนถาม ถามหลวงพ่อบอก ก็ เมื่อมีลูกแล้วก็ เป็นพระอรหันต์ ทำไม พอเริ่มตั้งท้องแล้วไปหา หมอเหมอกินยาให้แท้งไปเลย ทำไมลูกจะมาเกิดเนี่ยประจำเดือนหมดแล้วจะมี ทำไมใจร้ายมากอ่ะเขาไม่ได้เป็นพระอรหันต์ของลูกสิใช่ไหมพี่
อ๋อ
ตอนทำทำไมเป็นอย่างนั้น
เอามามา เอาเอาให้ได้เว้ย เออ โมทนาบุญนะสมปรารถนากันนะเออ อ่าที่ระลึกกันนะลูก เนี่ยพระอรหันต์ของลูก
ใช่
ทำเพื่อลูกแท้ๆเลย เออพัฒนานะจ๊ะสมปรารถนากันนะ เขาคัดค้านในความคิดของคนที่ฆ่าลูกของตัวเอง และจะกล่าวว่าเป็นแม่ยังไง
ครับ
ก็เขายังไม่ได้เป็นแม่นี่หมอ เมื่อเขายังไม่เป็นแม่ก็ไม่ถือว่าเขาจะเป็นอรหันต์
ทุก
ของลูกได้ยังไง เมื่อไรที่เขามีลูก
ทุก
แล้วเขาปล่อยให้ลูกเขาเกิดแล้วเขาก็ดูแลลูกของเขาได้ความดีที่สุดที่เขาจะสามารถทำให้กับลูกเขาทั้งได้นั่นแหละจึงได้ชื่อว่าเป็นอรหันต์ของลูก แต่เมื่อเธอเนี่ยคิดที่จะฆ่าเด็กที่อยู่ในท้องเธอไม่คิดว่านี่คือลูกของเธอจนตั้งแต่แรกแล้ว เธอไม่ได้อยากมีตั้งแต่ต้น แล้วเมื่อรู้สึกว่ามีเธอก็ไม่อยากที่จะมีสิ่งนี้มาปรากฏเป็นของของเธอ เธอก็ทำลายสิ่งนี้ไปเสียเพราะว่าเหมือนมารหัวขนเขาว่ากันอย่างนั้น
อืม
ถูกไหมหมออย่างนี้ยังไม่เป็นแม่ไม่ยังไม่เป็นแม่ก็จะจัดเข้าในความหมายที่ว่าบุคคลบุคคลผู้นี้จะเป็นพระอรหันต์ของลูกยังไม่ได้ ยังเป็นสัตว์นรกอยู่ยังไม่ใช่พระอรหันต์ จนกว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ทำลายเด็กที่อยู่ในท้องของเขาแล้วก็พอคบประงมดูแลอย่างดีกินอะไรก็ระวังใช่ไหมล่ะกินอะไรก็ให้ลูกข้างในมีความมีความสมบูรณ์ดีไม่มีอะไรที่เป็นโรคเป็นภัยต่อไปเวลาออกมาก็สมบูรณ์ดีเขาจะดูแลประคบประงมอย่างตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่รู้ว่าประจำเดือนเขาไม่มีแล้ว แล้วเขาจะมีลูกแล้วนั่นแหละทั้งพ่อทั้งแม่โอ้โหประคองกันแบบกลัวจะเดินพลาดกลัวจะล้มกลัวจะเจ็บกลัวไอ้นั่นไอ้นี่จนกว่าถึงวันที่จะคลอดออกมานั่นแหละ อย่างเนี้ยเขาเขาได้ชื่อว่าเป็นแม่ ที่ได้ความหมายเป็นพระอรหันต์ตอนที่ลูกน่ะออกมาแล้ว
แต่แต่เรื่องพี่พูดเนี่ย เหมือนกับคนที่ทำแท้ง ทำไมผู้หญิงคนนั้นไม่มีความรู้สึกว่านี่เป็นลูกเรานะประคับประคอง ทำไมเพราะทำไมทำอย่างนั้นนะ
หมอถามผมผมจะตอบยังไงเล่า
คุณ
ผมไม่เคยทำแท้ง ผมก็ไม่เคยเป็นสตรีที่ต้องมาทำแท้งกับใครเขาเลย
ก็สรุปแล้วว่า สุภาพสตรีคนนั้นเนี่ยควรจะประคบประหงมลูกไหนๆที่เราตั้งท้องแล้วทำไมไป ใจร้ายไม่ควรควรจะรักเขา แสดงว่าเป็นพระอรหันต์ของลูก เขาเขาเขาพูดอย่างนั้นนะฮะ
อืม เขาก็ไม่ทราบเป็นเรื่องส่วนของคนที่เขาอาจจะมีบุพกรรม
อืม
และเขาห้ามสิ่งที่เกิดบุพกรรมกันไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่มีใจที่มีเมตตายังมีความกลัว กลัวว่ามีแล้วจะเดือดร้อนบางคนก็กลัวว่าลูกเกิดมาไม่พร้อมจะเดือดร้อนเขาไม่สามารถให้อะไรกับลูกได้อย่างดีอันนี้คือคือเขาหวังสูงอ่ะ เขาหวังว่าเขาจะต้องมีความพร้อมถึงนั้นสิ่งนี้ลูกจะได้เกิดมาจะได้มีความสุขสมบูรณ์ดีใช่ไหมล่ะแต่มาเกิดในช่วงเวลาเขายังลำบากยากจนเหลือเกินแค่จะกินกันสองคนก็ยังไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกินกันเลยเนี่ย คืนมีเขาอีกคนมาลูกก็จะลำบากเขาก็เลยตัดสินใจไม่ให้ลูกมาเกิด เลยทำลายชีวิตของเขาไปซะก่อนไอ้ความคิดแบบนี้มันเกิดจากบุพกรรมทั้งนั้นแหละหมอ
อืมอ๋อ ครับ
มันก็ต้องดูเจตนาของเขาเป็นหลัก ว่าเจตนาที่เขาทำเขาคิดอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะคิดแบบไหน ก็ถือว่าคิดไม่ครบ ถูกไหมหมอ คนเนี่ยเขามาเกิดก็ต้องรักษาความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มาเกิดเขาจะเกิดแล้วไปตาย ในระหว่างที่เราอยู่ในท้องเราโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุหรือว่าเป็นสาเหตุที่เกิดจากหกล้มหรืออะไรก็ตามกินอะไรแผงผิดก็ตามทีแล้วเกิดเขาตายขึ้นมาอย่างนั้นเขาก็โทษเราไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีเจตนา
ครับ
ถูกไหมล่ะหมอไม่มีเจตนาแต่เมื่อเรามีความตั้งจิตเจตนากระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะความรักตัวเองเกินไป
ครับ
ถึงเธอจะอ้างว่าลูกเกิดมาลูกจะลำบากจริงๆเธอไม่ได้ห่วงลูกห่วงตัวเอง ห่วงตัวเองจะลำบาก ทำให้ความยากลำบากต่อการดำรงชีวิตจะหนักขึ้นกว่าเดิมเธอก็เลยไม่กล้าที่จะมีอีกคนหนึ่งก็แค่นี้ ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับหมาหมามันไม่เห็นสนใจเลย มันออกมาไม่ได้ออกคนเดียวมันออกมาต้องกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวมันก็เลี้ยงได้ มันจะเป็นหมาจรจัดไม่มีอาหารการบริโภคมันก็ไม่ฆ่าลูกมันเอง เมื่อเลี้ยงตามอัตภาพของมันลูกจะอยู่ก็อยู่ลูกจะตายก็ต้องยอมรับว่าลูกต้องตาย ลูกอาจจะเป็นโดนรถชนตายลูกอาจจะผอมแห้งแรงน้อยไม่มีอาหารการกินตายดูดนมแล้วดูดนมอีกก็ไม่มีลูกไม่มีนมให้ลูกกินลูกก็เลยตาย มันก็ต้องยอมรับสภาพที่ลูกต้องตาย แต่มันจะคิดมาทำลายลูกมันไหมไม่คิด นี่แต่ว่าเป็นเป็นเรื่องของจิตใจของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นั่นอย่างหนึ่งประการสองถึงพ่อแม่จะคิดพิจารณาเพราะไม่อยากให้เป็นโทษกับลูกนั่นก็เป็นบุพกรรมของลูกด้วย ที่เกิดมาที่พ่อแม่ยังมีจิตใจไม่พร้อมไม่มีความ พร้อมที่จะเป็นพ่อเป็นแม่จริงๆคือไม่กล้าเสียสละ ไม่กล้าทุกข์ไม่กล้าเจ็บไม่กล้าลำบาก อย่างนี้เป็นต้น ง่ายๆเลยเธอเอ้ยอย่ามีผัว แล้วก็อย่ามีเมีย ก็จบ ปัญหาทุกเรื่องก็จบไป หัวเราะทำไมอ่ะ มีอะไรน่าหัวเราะ อยากมีเปล่าถามจริงๆ ถามแบบไม่ปิดบังไม่โกหกไม่มดเท็จ อยากมีเปล่า ไม่อยากมี จำไหมนะ <laughs>
ก็มี ปัญหา คงจะไม่ มากมายนะ มีคนถามหลวงพ่อว่า แม้ ไม่ว่าไปทำงานที่ไหนไม่ถูกคนกลั่นแกล้งตลอดเวลา ทั้งๆที่เขาก็ ทำดีที่สุดที่เขาทำได้ เราจะจะแก้ยังไงครับ
เป็นผมก็ไม่แก้ส่งเสริมเลย โยมดีมากเลยเนี่ย โยมเป็นคนมีบุญมากนะ
ถูกกลั่นแกล้งนะ
อ่า ถูกกลั่นแกล้งสิหมอแสดงว่าเธอเนี่ยเป็นคนมีบุญมาก เขาจึงมาฝังความดีของเธอ กลัวเธอจะได้มรรคได้ผลจะมีความสุขอย่างนั้นจะมีความสุขอย่างนี้คนทั่วๆไปเขามีแบบเธอไหมล่ะ มารบ่มีบารมีไม่เกิดนะจะบอกให้นะแสดงว่าโยมนี่จะต้องเป็น one to be boy to be boy ไม่เอาดีไป one to be เป็นหนึ่งเดียวเลย เป็นคนหายากในโลก โยมต้องคิดเนี่ยดูสมัยพระพุทธเจ้าสิทรงบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ สบายที่ไหนลูก แต่ละชาติแต่ละชาติก็เคยเจอขัดขวางเจอพวกที่คอยประทุษร้ายพระองค์โดยเฉพาะ พระเทวทัต เกิดจองล้างจองผลาญทุกชาติทุกชาติเห็นไหมล่ะ พระองค์ยังได้เป็นพระพุทธเจ้าเลยโยมนี่แหละ มีความดีคล้ายเนี่ยเดินทางในเส้นเดียวกับที่พระพุทธเจ้า บำเพ็ญบารมีอยู่เลยนะโยมนะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว นี่แหละของดี ยุส่ง อืม หมอ ก็แล้วแต่ผมคิดนะ อย่างผมก็คิดแบบนี้เหมือนกัน แต่เมื่อก่อนเวลาไปทำอะไรแล้วมีอุปสรรค ไม่รู้สึกว่าอุปสรรคเป็นเรื่องไม่ดีเลย รู้แต่ว่างานนี้ดีมาก ถ้างานนี้ไม่มีอุปสรรคแสดงว่างานนี้ปกติธรรมดาธรรมดางานนี้ไม่สำคัญแต่เริ่มมีอุปสรรคขัดขวางปุ๊บงานนี้ต้องสำคัญ เราต้องทำให้สำเร็จ เพราะมีความสำคัญที่เกิดขึ้น ผมคิดอย่างนี้ ผมจะไม่ไม่รู้สึกว่าอุปสรรคเป็นสิ่งที่เลวร้ายแต่อุปสรรคจะเป็นบอกผลงานที่เรากำลังจะเกิดขึ้นตามมาว่า นี่แหละมันจะทำให้เราได้ประโยชน์ดีกว่าไม่มีอุปสรรคอะไรมาขวางแสดงว่างานนั้นปกติสุขมากไม่มีอุปสรรคนะธรรมดาพื้นๆไม่มีอะไรพิเศษ ถ้างานไหนมันพิเศษขึ้นมาสักงานมันอุปสรรคฝังนั่นฝังนี่ฝังนู่นนะไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันต้องได้ประโยชน์มากเลย ประโยชน์ต้องตกต้องกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีประโยชน์เขาจึงขวางไม่ให้มันเกิด เป็นอย่างนั้นนะหมอ ก็เลยยุส่งไง
แต่หลวงพ่อแนะนำว่าช่างมันช่างมัน
<laughs>
แล้วก็แผ่ส่วนกุศลให้เขา
ครับ สไตล์ผมยุส่ง <laughs> ยุเลยดีโยมดีอย่างเดียว เธอมีเรื่องอะไรไม่ต้องมาบอกฉันฉันจะยุอย่างเดียว จำไหมนะ
หลวงพ่อบอกถ้าเรา รู้คาถา สัมวจิตฉามิ บอก ก็ส่งไปให้เลยหมายความว่าที่เขาทำไม่ดีก็สิ่งนั้นก็กลับ ไปถูกตัวเขาเอง
อืม
เออมีเคยคนถามว่า เคยตีคุณพ่อคุณแม่มายังมีชีวิตอยู่ฮะ แล้วก็ จะทำไงฮะ คุณพ่อคุณแม่ไอ้คุณแม่เนี่ยไม่ยอม ลูกขอขมา แล้วถ้าถ้า เกิดเราตายไปเนี่ยแล้วก็เป็นกรรมที่ สูงมากก็เรียกอนันตริยกรรมเนี่ยเขาเขาเขาบอกเนี่ยเราจะทำยังไง คุณคุณแม่ไม่ยอมรับ ให้เขามาตีคุณพ่อแม่คุณแม่เจ็บมาก คุณแม่บอกว่าแม่ไม่ยอมรับเพราะว่าตีฉันเจ็บทีนี้ก็ยังเจ็บเนี่ยว่าอย่างนี้ แล้วแล้วทำยังไงฮะถ้าคุณแม่ไม่ยอมรับเนี่ย ถ้า คนที่ตายไปเนี่ยก็ต้องมีโทษ จะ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 ทำไงพี่ฮะ
ก็ไม่ทำอะไรมันเรื่องของเขา
แต่ก็คนที่ไปตีคุณแม่เนี่ยเขาก็ เดือดร้อนตัวเอง
ก็เรื่องของเขา
ครับตอนนี้ ผมเลยถามว่าพี่ให้มันเป็นเรื่องท่านหน่อยพี่ตอบได้ไหมทำไง
ให้เป็นเรื่องซะหน่อย คือถ้าเราเป็นคนคน ที่อยู่ในเหตุการณ์และเราก็ได้รับความรู้สึกจากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ที่ไม่ยอมยกโทษให้กับเราเลย เมื่อเรารู้ผิดแล้วว่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีกับท่านนี้นะแต่ท่านก็ไม่ยอม ไม่ยอม เราจะตั้งใจขอเข้ามาไงก็ไม่ยอมรับไม่ยอมทั้งหมด อาจจะแช่งชักหักกระดูกเราด้วยอีกก็ได้ แต่นองนั้นนะหมอ
ครับ
เป็นผมผมก็ยอมรับว่า กรรมในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ถึงเราจะมีเจตนา ที่กระทำลงไปแล้ว ด้วยความเห็นผิดของเรา และเราก็มีเจตนาที่รับ ความผิดที่เกิดขึ้นโดยยอมรับนับถือว่าเราผิดไปแล้ว
อืม
อย่างนั้นนะหมอแล้วก็ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ถามว่ากรรมของเราจบไหม กรรมของเราก็จบ
ใช่
เราไม่มีเรื่องที่จะต้องมีความผูกพันในกรรมกับบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของเราอีกแล้ว แต่ว่ากรรมของพ่อของแม่สมมติพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งก็ตามที่ยังผูกใจเจ็บต่อเราเขาก็ต้องมีกรรมของเขาต่อไปในเบื้องหน้า
ของของแม่นะฮะ
เอา
อ๋อ
ก็เขาไม่ชอบใจนี่ เขาไม่ชอบใจในสิ่งที่เขา กรรมของเขาก็ต้องเกาะในใจของเขาต่อไปความไม่ชอบใจสิ่งนี้ใช่ไหมหมอ
ครับ
ก็ทำให้ใจของเขาเกิดเศร้าหมองก็ได้ถึงเราจะมีใจอยากช่วยแม่เราอยากให้เขาคลายความทุกข์ใจอยากให้เขามีความปลดเปลื้องในความไม่สบายใจออกมาตอนนี้ช่วยไม่ได้เพราะว่ากรรมแรงเกินไป
อืม
ให้เธอละอัตภาพไปแล้ว แล้วเราก็จะตั้งใจทำสิ่งนี้อีกคราวหนึ่ง จัดการในสิ่งที่เป็นความดีเท่าที่เราสามารถทำให้เธอได้ ทำศพอย่างดีทำทุกอย่างอย่างดี เหมือนกับว่าเราไม่ได้รู้สึกเกลียดหรือโกรธหรือว่าอะไรกับผู้ที่เป็นแม่เรา ศพก็จัดงานอย่างดีมากร่างกายของเธอยังก็ทำเช็ดทำความสะอาดเอาใจใส่ทุกอย่างเลยนะ ทำเพื่อเธอได้รับรู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่ได้เกลียดแม่ ไม่ได้คิดจะประทุษร้ายแม่และที่ทำไปก็เพราะว่าเราผิดไปแล้วเพราะเราพลาดในสติไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่ยังหยาบเกินไปแต่ตอนเนี้ยระลึกได้แล้ว แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำไม่เหมาะไม่ควรนั้นจะว่าเป็นกรรมที่จะเนื่องกันต่อไปมันไม่เนื่องกันแน่มันจบเท่านี้แต่ความรู้สึกอยากจะช่วยแม่มีอยู่ เราก็ช่วยทำให้ใจของเธอเห็นว่าเราเนี่ย เห็นแล้วว่าสิ่งที่เราทำน่ะผิดและเราไม่ได้คิดจะเกลียดจะโกรธแม่เลยไม่อยากทำอย่างนั้นอีกเลยที่ทำตอนนี้คือทำความดีทุกอย่างให้แม่ชื่นใจนะอะไรก็ให้แม่ชื่นใจ คนเมื่อหมดเวรหมดกรรมจากการตายไปแล้วกรรมส่วนนั้นก็จบไปด้วย จิตเวลาออกจากร่างปั๊บมันก็มีสติไปอีกแบบหนึ่งมีความคิดไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนที่จะเกิดความรู้สึกอย่างตอนเป็นมนุษย์มันก็หมดไป เขาก็จะมีความรู้สึกขึ้นมาว่าเออ นี่ลูกเขาตั้งใจทำกับเราอย่างนี้ เราไม่คิดจะให้อภัยเธอเลยหรือ เขาก็ต้องให้อภัยง่ายหมอ ที่ผมอธิบายอย่างนี้ผมพยายามจะบอกในเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งคือว่ายามที่มีร่างกายอยู่ เมื่ออกุศลกรรมไปครองใครก็ตามในช่วงเวลานั้น ต่อให้เราจะพูดให้เขาคลายใจให้เขาเกิดความเฉลียวฉลาดเกิดความสบายใจยังไง ถ้าหากว่าอกุศลกรรมของเขามันยังมีกำลังมากอยู่เขาก็ไม่มีวันที่จะคลาย อันนี้เรายุ่งไม่ได้แล้วนะ เรายุ่งก็คือว่าเราพยายามที่จะขจัดปัดเป่าความเดือดร้อนในใจของเขา แต่ในใจของเราเราปัดเป่ามันไปแล้วเพราะเราสำนึกผิดแล้วไง
ครับ
เออถูกไหมล่ะหมอ
ครับ
แต่เรื่องของกรรมของแต่ละคนเราก้าวล่วงเข้าไปให้เปลี่ยนแปลงกรรมของเขาไม่ได้จนกว่ากรรมเขามันเปลี่ยนเอง อ้าวเขาคลี่คลายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถูกไหมล่ะหมอนานว่าคนเรานานไปนานไป มีเรื่องไกลๆบ้านผมเหมือนกัน ลูกเขาก็ ทะเลาะกับแม่ แล้วก็เรื่องของที่เขาไปรักชอบผู้ชายแต่แม่เขาไม่ชอบ ก็อยากให้ได้ผู้ชายอีกคนหนึ่ง อย่างนี้ขึ้นมา แต่เมื่อเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เกินเลยไปกว่าที่จะยั้งได้ ลูกสาวเขาก็เลยอยากจะหิ้วผ้าหิ้วของออกจากบ้าน แม่โมโห มันมีคูคูข้ามระหว่าง อีกฟากหนึ่งไปฟากหนึ่งแล้วมีสะพานไม้เดินอย่างนี้ ลูกกำลังข้ามสะพานแม่ฟ้าไม้ตีลูกตกน้ำโกรธมาก แต่ลูกก็ไม่กลับก็ไปอยู่กับแฟนเขา จนมีลูก คนสองคน มีลูกแล้วก็เอาก็กลับมาหา พอแม่เห็นหลานก็ หมดไป
อืม
ก็กลับมาคืนดีปกติขอเข้ามาลาโทษก็เป็นอวัจจบไป คือเวลาของกรรมของมันมันมี ในเมื่ออกุศลกรรมมันมีช่วงเวลาของมันจ้างยังไงก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนกรรมมันไปได้มันก็ต้องเกิดตามนั้น เมื่อกรรมมันคลายตัวไปแล้วทุกอย่างมันก็จบถ้าเขากลับมาด้วยความคิดว่าเขาผิดเมื่อมาเจออีกก็ปกติ เรื่องราวก็เหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นอย่างนี้หมอ
ครับ
นั้น เราจะเอาเหตุผลอื่นมา พิจารณามันก็ไม่จบเพราะมันไม่ใช่ความจริง ความจริงเป็นเรื่องว่าทุกคนมันดำเนินไปตามกรรมที่เกิดและกรรมที่เกิดมันกรรมตั้งแต่ตอนไหนล่ะชาติไหนภพไหนล่ะกี่อสงไขยเมื่อไหร่ล่ะ มันเอามาให้เราต้องเดือดร้อนในภพนี้ชาตินี้เธอรู้ไหมล่ะ เธอก็ไม่มีโอกาสจะรู้ได้หากว่าเธอไม่มี ทิพจักขุญาณ อย่างไปรู้ในยถากรรมวุตายานของเธอเธอก็ตอบคำถามของเธอไม่ได้ ทางเดียวเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราเกิดมามีกรรมเป็นของของตนทุกคนมีกรรมทุกคนดำเนินไปตามกรรม เราไม่สามารถจะฝืนกรรมที่สิ่งที่จะมันเกิดขึ้นกับเราและเขาได้แม้ระหว่างเขากับเราจะเป็นพ่อกับลูก จะเป็นพี่กับน้องจะเป็นสามีกับภรรยาหรือแม่กับลูก ครูกับศิษย์ ก็ตามแต่ถึงจะรักกันผูกพันกันมากก็ตามแล้วมันเกิดเรื่องที่ไม่ควรจะเกิด ถ้าเธอคิดไม่เป็น เธอก็จะเก็บขังในอารมณ์อย่างนี้ไว้นาน ถ้าคนคิดเป็นเขาก็ยุติตรงที่ว่าเขาผิดเขาขอเข้ามา พอทุกอย่างกรรมมันจบคลายปุ๊บอารมณ์ขอเข้ามาแล้วอารมณ์คืนดีกันมันก็มาคืนดีกันใหม่ เหมือนเรื่องของเธอทั้งสองเนี่ย อีกแล้ว เดี๋ยวทะเลาะ พอมันหมดวาระกรรมเอาเดี๋ยวรักดีกัน เดี๋ยวเดินด้วยกันเดี๋ยวเดินคนละเดินเดี๋ยวคนละทางเดี๋ยวเดินด้วยกันเดี๋ยวเดินคนละทาง มันเกิดไปเรื่อยๆนับกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็เกิดมันไปมันจะเกิดไม่เกิดก็ไม่ได้เพราะมีบุพกรรม มันก็ต้องเกิดไปตามกรรมแต่มันเกิดแล้วเราก็ไม่ได้มีจิตคิดจะทำอย่างนั้นเพราะว่า มันแค่กรรมมันบีบ แต่โดยความรู้สึกนี้คิดว่าเราผิดแล้วคนนั้นก็เราผิดแล้วขอโทษเถอะนะ อ้าวจบ จบไปก็ไม่มีอะไร เพราะว่ามันไม่ได้เกลียดมันไม่ได้โกรธกันจริงๆจังๆมันเป็นเพียงแค่วิบากกรรมมันทำให้ความคิดความรู้สึกนึกคิดมันหักล้างขา หักล้างทำลายความสุขซึ่งกันและกัน ช่วงระยะเวลาหนึ่งเวลาหนึ่งเวลาหนึ่งเท่านั้น ก็เหมือนกับเรื่องของนี้แหละที่หมอถามเนี่ยนะครับ ทุกคนมันก็ดำเนินไปตามเนี้ยเธอจะทำใจยังไงล่ะอยากเกิดเองก็เอา
หลวงพ่อเขาตอบในแนวนั้นเพราะว่า แต่หลวงพ่อบอก ไม่เป็นไม่เป็นอา อนันตกรรม เพราะว่าเธอ จิตขอเข้ามาอยู่แล้วถึงเขาไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร
อ่าครับไม่เป็นไร